ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรสุดมันแห่งปี ศึกใหญ่ที่ไม่ได้วัดแค่ฝีเท้าแต่ยังวัดหัวใจกันด้วย วันนี้ทีมYASHIเจ้าพ่ออีเวนต์นำโดยคุณวินิต เลิศรัตนชัยรวมดาวนักเตะสายอาชีพหลากหลายทั้งสายบันเทิงสายธุรกิจและสายสื่อมวลชน พร้อมลุย พบกับทีมบอยท่าพระจันทร์เจ้าพ่อเซียนพระคุณบอยท่าพระจันทร์พร้อมทั้งขนเอานักเตะอดีตทีมชาติไทย เช่นดัสกรทองเหลา
รถถังไม่มารถถังอยู่งานแต่งครับบางจูฮะงานแต่งของน้องชายไอด้าครับถังนี่เพิ่งเพิ่งมาจากงานแต่งกันหมดเลยฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
พอดีเขาก็เลยไม่มาครับเพราะถ้ามาแล้วทีมผมแพ้แน่ถ้ามาแล้วทีมผมแพ้แน่ทีมทีมก็ก็คิดว่าน่าจะโดนทีมนี้ทีมพี่วินิตยำนะเพราะว่าเนื่องจากพี่วินิตเขาบอกว่าเล่นห้า
อ่า
quarter quarter ละสามสิบนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเลยนะครับเนี่ย
ดัสกรนะครับ
แต่สกอร์นี่เป็นแค่ตำนานครับ
ครับยักษ์ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ดีมากเลย อ่า
ดีมากเลยผมมาครั้งแรกเลยผมบอกสนามดีมากเลยยังแบบรู้สึกว่าโอ้ยเป็นสนามที่ผมว่าดีมากๆครับสนามหนึ่งฮะ
อ่า อ่า คือ รับทีมระดับโลกมาแล้วครับลิเวอร์พูลแมนยูนี่มา
โอ้ลิเวอร์พูลมาชนะที่นี่ด้วยใช่ไหม
ครับใช่ยาโอ้ย
ก็วันนี้มาเจอพี่นิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามนะครับเพราะว่าเคยเตะกับพี่วินิตหลายครั้งละที่อยุธยาก็ไปแล้วก็
อ่า
หลายครั้งละแล้วก็เจอด้วยกันนะพี่วินิตเป็นคนที่นิสัยดีและน่ารักมากๆครับพวกผมเนี่ยมาเตะกับพี่ๆเขาหลายครั้งแล้วก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นดีเล่นเก่งแล้วก็เล่นสุภาพครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ฝนตกหน่อยทำให้
อืม
ไม่ร้อนเกิน
อืมอืม
จะทำให้คน heat stroke
อ๋อ
สนุกสนานดีครับ
ครับ
เพื่อนๆมากันเยอะ
อ่า
โตนี่กำลังเตรียมคอนเสิร์ต ก็ยังมีเวลามาออกกำลังกายมาสนุกกัน
ทีมนี้ดิวนานไหมครับพี่
ก็จริงๆเราก็เจอกันเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ไปที่YASHIบ้างแล้วก็มาที่ เอส ที บี บ้าง ถือว่าเป็นการออกกำลังกายทีมเรามีท่านทูตคาซัคสถานกับท่านทูตมองโกเลียสองคนนะครับเป็นเป็น
อ่า
วี ไอ พี ที่มาเล่นกับเราอยู่ตลอดเวลา
ครับพี่
จริงๆก็เราเน้นเรื่องเรื่องเรื่องมิตรไมตรีแล้วก็
อ่า
สุขภาพนะครับ
อืม
สังเกตว่าไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในแวดวง
ครับ
ใดวงวงหนึ่งนะครับมีแต่เพื่อนๆผู้สื่อข่าวก็มีนะครับแล้วก็น้องๆที่ทำงานหลากหลายอาชีพ
อ่า อืม ครับ
ชอบฟุตบอลนะครับ หลักๆพื้นฐานชอบฟุตบอลเป้าหมายก็เป็นเรื่องเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ เล่นฟุตบอลมี มิตรมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วก็แผนโปรแกรมนอกจากจะเล่นใน ใน ในบ้านเราแล้วเนี่ยก็ยังมีแผนเดินทางไปอีกหลายที่นะครับเราเพิ่งไปทัวร์ที่ภูเก็ตมาเร็วๆนี้เราจะไปที่ คาซัคสถานกันนะครับคาซัคสถานแล้วก็ มีโปรแกรมอุ่นเครื่องออกกำลังกายไปไปหลายที่ครับจริงก็เป็น อย่างนี้ครับคือฟุตบอลมันขยายวงฟุตบอลต้องมีมีมีเพื่อนมีมิตรไมตรีที่ทำให้เรา มีสุขภาพที่ดีร่วมกัน
ศึกนี้ไม่มีคำว่าธรรมดาเพราะทั้งสองทีมต่างจัดเต็ม ทีมYASHIขนมาทั้ง organize ทั้งแสงสีเสียง ทีมบอยท่าพระจันทร์มากับพลังศรัทธาและลูกยิงระดับตำนาน จะเป็นทีมอีเวนท์ที่ครองสนาม หรือทีมเซียนพระจะปั้นเกมจนคู่แข่งต้องยอมกราบอยู่ที่นี่เท่านั้น
สวย ใส่ แปะโอ้